กะเปียกพวกเจ้ามากินกะเปียกนะมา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 พูดนะถ <c oughs> ้วยกระเปียกบักไงซอยพักใส่อีกว่าสันพวกเจ้าคอยหัดสิบอได้กินจานใหญ่แบบนี้เ้อแต่อันนี้จานเพิน่นไปให่บ้านพนพวกเจ้าบ้าท้อกะเปียกอันนี้ถ้วยของลูกซ้ายเห็นให้ลูกซ้ายละมาดูมากินกะเปียกน้ำกันพวกเจ้ามื้อนี้สโนตกแขงว่เห็ดอย่างก็เลยสิกินกะเปียกกินกระเปียกกัน ซนูโตกแขงและกินกระเปียกมามามา,มาของข่อยัดซีเฮ็ดเพลเ็ดก่อนนี้เด้อเดี๋ยวสิมาอัปเดตของข่อย้เบิดงมาสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อทุกทุกคนเมื่อนี้ซนูโตกหขี่มะตกแขงข่อยกับบุู้จักซีเฮ็ดอย่างเนาะ Hello everyone อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพวกเจ้าเด้อ please like subscribe everyone comment okay Today it's very really e a l l y cold and a lot of snow outside, big storm. We got like about, I guess it was like 30, degree, uh, 30, 30 inches. I just update you guys with the snow, so I have nothing to do. So I just make some rice noodle soup today, you guys. o k y Some rice noodle soup. มาบ่มียังกินกินข้าเปียกนํากันพวกเจ้าสนโนตกเขาก็อยู่บ้านกินข้าเปียกน้ํากินค่อยเอ้อพัก กอเห็นมากพักแต่เดือดแย่หน,นี่ดิไก่สิ้นไก่ก็มี้นมาแล้วมาให้เบิร์นกันเลยเนาะต้มกระเปียกกลิ่นท่อนๆเกษตรท่อนๆน้อยดีพเจ้านี่หมัมกไม่อาออันนี้หมักไม่เอาไม้มาโซ่ให้เบิเร์กล้วยมะเขือก็อย่างนี่แหละเนาะตามเคยเพราะว่าเอายยายห่างมามากินน้ำกันขอใทุกคนยืนดีมีแหงยืนเด่นเป็นสุขเด้อพวกเจ้าเด้อ ปลอดภัยจากอาโรคโควิดโควิดพนักงาลกค้าทั้งปวงเนาะมามามากิมอื้อม ข้ากันกับอากาศพี่นอ้องน้ำซุปแจ๊บแจบ๊บเข้ากันดีกับอากาศแท้ๆขวานซนโนนี้ข่อยกวดขึ้นว่าที่ข่อยอัปเดตให้พวกเจ้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยุดสนโนเราข่อยสียอัปเดตให้พวกเจ้าเบิ่งใหม่แต่อข่อยขึ้นว่าคือสิใช้เวลากวดหลายมือเติมบวชไง น,นี่ได้บวงใหญ่มาอบใจเอืเ้อเพออื่อนเอื้อยโยงงานน้ำกันเนาะเอื้อพุดเนาะเพื่อนซื้อบวงมาต้อนพวกเจ้าเพื่อนเห็นบวงงามเ,าเลยซื้อมาต้อนอนั่งดีดกับมอสิบบกินนั่น วันนี้ลงเพราะว่าช่วงนี้อ้วนหลายพี่น้องอืคอครับ่อจะกินเบิร์่าทั่วใหญ่ปัน ใช่ครับเจ้าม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 ากินด้วกันเข้ากันคัะพี่น้องเพราะว่าวอากาศมันหนาวก็เราอยู่นอง มันข่ากระบว่า่เป่งเป็นอีวึงสนับอจับแตน้นอยหนึงเนาะพี่น้องขแตงกับบสิบงามเนาะแนวคนีล่เือมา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 ้าอใหญ่ห้าง ่ดีครับข้าใจกก็พูดอีกเทืนหนึ่งเนาะชื่อบวงมาต้อนนองเนาะเิันชื่อมาสะไฮฮหกอันพี่น้องตักคากดีแข็งแน่นานาดีเิันชื่อมาต้อน

คือหิวก็รอดตไแต่หิวน้อยัหิวอย่น้องหิวอะไรมื่อนี้พอได้อันดอกแคมาอันน้องฮักเพื่อนเอาดอกแคมาตะบ้านมาต้นนะพวกเจ้าเป็นดอกแคแห้งมันมาตน้นนขาถงุงหนึ่งข้อยาสิอันวัาวัเสิมาแก่ใส่ป่าเนะพวอเจ้าเขาสิแก่ใส่ป่ากับใส่ไข่มดแดง น้ำซุปก็แซ่บกริืงมในพวเจ้ากินแล้วกบอันสุด้ออกไปเซ็กบนโอีกพวกเจ้าอ I' สเคส t ม i ่อป n ๊บอัมดันอิ่งไ o ส์ไอ้ก็ไปาและเช็คบนน้ o ห a g a อ n กทีโซ่ g มก็จ u p d a t e y o u guys By the time it stops snowing, but it uh, I figure it's not gonna stop. They said it's gonna be snowing all day today. <coughs> <coughs> Mẹ thêm như anh chơi hái không nhé Nó Bố cháu Bố xin Cái như này Covid ban của cháu แห้งตุย้ยแห้งวัซซิโบกินโซพวกเจ้าข่อยย่านข่อตุ้ยก็ราะาโซ่พวกเจ้ากลมตุยต้ยเนาะเป็นยังไงโควิดบ้านพวกเจ้าโอเคลงอยู่บ่อยู่ทางนี่แน่นหนาเลยพวกเจ้าเด้อเป็นแห้งขึ้นแห้งขึ้นจกกนักคิดพากันดูยังไงเนาะพวกเจ้ามโนก็เรียกกล้วเนาะ โนกกระเดียกกะดอโควิดกับกระเดียกกะดอสิพากันประยู่จังไนล่ะ้ันโอ้กะปินี่จ้าเอาพี่ปองนี่นะพี่ปองนายก็บอกมามาด้อข้าดิน enjoy joyme มา ใหม่กเวียงเวน,นิดน้องมิสวรรค์ มากินเลือดโปรเจกต์ข้อยเฮ็ดถ้วยใหญ่โปรเดนโอ้ยแย่มบกเบิ้ลเยอะสิอสด่ากินให้มันเบิ้ลเด้อพวกเจ้าเด้อ,นนอค่อเยอหเห็นเพื่อนเฮ็ดคลิปพะน้าเพื่อนกินจนเบิ้ลจนเบิ้ลของกันกึ้นน้ำลายน้ำเพื่อนอยู่นะบัดที่ขอยเฮ็ดนี่แหละของเค้ากินบกเบิ้ลแต่ว่าขอ่อยกิดขึ้อ้วนอยู่พปรเจ้าค่อยเห็นซุ้มเจ้ากินนะถ้วยบกใหญ่จานบกใหญ่พวกเจ้าก็กินจนเบิ้ล ถ้าครเบิ้งคลิปพวกเจ้าพวกเจ้าคือบวอ้วนเมื่อที่ใครกินเนี่ยเขาก็อตามมาหุห่งเขาก็กินโมบิดก็คลิปเนาะสมพอเพิ่นเบิ้งก็จะบุอยากเพว่าก็กินโมบิดทั้งป่ะเขาไปย้ำบิดตัวถ้วยนี้เด้อมามันเป็นกำลังใจให้กินเบิดอ้วนขึ้นหมดสันไหมวันนี้อ่ะ เส้นเขาเปียกเพิ่นก็สร้างซื้อมนันเอื้อใสเนาะเขาใจเอื้อใสที่เอามาถือมาให้เนาะเพิ่นออเดอร์น้ำอีกผพ้นหนึ่งต่างหากมาให้พี่น้องกินหลายเจ้ากินไปหลาย,ลายเจ้า ก็ที่ได้อยู่พี่นอกแต่ว่าขี้ค้าน้อมีเวลาแต่การมาแล้วก็เลยก็เดือกินเอาเขาขายยุ่ตลาดถุงนึงเจ็ดดอนกันเขาสร้างน้ำพูดที่เขาเห็ดโดยฉพาะและอันอนอ่อนกะเจ้าโดยเฉพเราไปถุงละหาดอนพวกเจ้าห้าดอนน่กาโอเค เส้นขคาเปียกคนบโบยักเหนียวไปนะคนนี้เจ้านี่บโบยักสับโบยกักคาดเหนียวไปนะขเขามักเส้นขคาเปียกเหนียวๆอ่อนๆคนแบบกินพักหลาย ยามฮ้อนก็คอยจิดปลูกเอาจากกับกอยมักกินทั่งเหาะพ่อแกยักเข้าใจอีกว่าอืขอขอบใจพี่น้องทุกทุกคน้อพี่น้องเด้อพี่นอ้นองทุกทุกคนที่ว่าเขามารับชงคอยและ ทุกคนเนาะที่เข้ามารับสมัครขอขอบใจอย่างยิ่งเนาะพวกเจ้านเนาะที่ยังบ่ปลาป่ถิ่มกันเนาะคอยเห็นอยู่สิ่เป็นทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามากะรับสมงคอยอยู่ตลอดติดตามคอยอยู่ตลอดแล้วคอยก็ให้สัญญาว่าผู้ใดที่เข้ามาติดตามคอยนะคดก๊บไปแนนอนพวกเจ้าคอยสัญญาโอเครู้คอยสิไปซาหรือไปไวหรือไปอย่างก็แนนอนเขาต้องไปถึงแม่คอยสิไปหาเฮือนพวกเจ้าซาแต่ ่อยก็ให้สัญญาว่าเขาสิไปเนนนนนะพวกเจ้าก็ไปหาพวกเจ้าเนโนนไอ,นอ้ยีชิฟ้าคิดว่าโอ้อเข้าไปหาเพื่อนล้วเด้อซ่องนี่นะ่ะเห็นสาวแล้วอมีกาพากินพาเลาะนี่พ่เห็นเพื่นอนยังเข้ามาติดตามคืนเด้อบอกห้ว่าเด้อพี่น้องเด้อขั้นบ่เห็นคอยก็เข้ามาหา่อยอีกเท่อนึงก็ได้คพก็กลุ้เขาไปหาพวกเจ้าเนโนอนอยู่แล้วกระโบซ่ากอบโบย,ยังพวกนี้ช่วงนี้อันนะ่ะ ค่อยแกะเฮ็ดคลิปวิดีโอค่อยอาจจะห่างออกหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเนื่องจากวันนี่แหละเรื่องการงานสางมีอย่างกระลายยางกระยุ่งยากเนาะบวชจักสีโควิดโควิดมีอย่างบ่ทุกอย่างเนาะพวกเจ้ามันลาบากบ่ทุกอย่างช่วงนี้นะจังใดก็ขอบใจที่ยังบดถิ่มไว้เด้อ วันพ่ากินจนิดเขาเจ้า นุ่มเสือตัวนี้ก็แห้งคออวดเนาะเจ้าอ้ยใส่สิจอยถ้วยกระเปียกบักใหญ่ว่าซั่นแหละ โช่หนีย่ยโช่ตะวความอ้วนอีหมูอ้วนออกที่ีอีกแล้วค่ะพี่นอ้อง <c oughs> ก่อ,อนน้งอ่างอยีกจะอดกินให้มันเบิดข้อ,อิ่มเลยได้ครับเจ้าจะขคนจะอดกินให้มันเบิด ติดชบขอโทษขออภัยเดีย๋ยหนูมูก็คำให้มันมาอ,อีกว่ะกินให้มันงามๆได้ป <c oughs> ่าทักสิกินอะไรเนาะพี่น้องกินงามๆเนาะงามกินมันก็เป็นได้อยู่ว่าตอนงามเนาะทันสิกินแบบงามๆเนี่ยมูอ้าปากก็บอะไ,ไ้สัตว์กรบอกพวกเจ้าแม่นบอกระคอยบะ อาปากก็ได้เนาะว่าสิเปลี่ยนซ่นอ,องก็ไม่ได้เปลี่ยนเด้อพวกแกขอซ่องขอยมันยาวพอด ซอองมันย่างเงาหน่อยหนึ่งอย่งงี้คิดบ um ่ออก่าสิเปลี่ยนอันเด้อเพราะเราสิยุดเฮ็ดในยูทูบหนึ่งกระดาษพวกเจ้าเขาเริ่มคาดละะว่ายุดเฮ็ดประกอบคิดฮอดพวกเจ้าเนาะเขาคิดฮอดพวกเจ้าไปว่าโอ้ยยุดเฮ็ดอยู่จังซี่แหละัญหางใครได้เมื่อบ้าน เบิดโ,โควิดโควิดขนาดเนาะตีฮักแพงกันจางซีนนฮอดเบิดโควิดกันเมืองฮอดบ้านเนาะเมืองไทยเมืองลาวก็จะไปอย่างพวกเจ้าเนาะก็เลยว่าโอ้คิดฮอดพวกเจ้าก็าเฮดไปสิละฮักเขาก็สิลงคลิปซาได้หน่อยหนึ่งคู่มือนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพวกเจ้าเด้อ เบสรสแร่ฮมัมคอกมอกกะ่บให้บอกภยนอกบอกตะข่อยคนเดียว หนวกเจ้าเบิดอะีเบ no ิดถ้วยหนึ่งกินแทกินมาขออนุญาตกินน้ำก่อนหนึ่งเก่งบมพวกเจ้าข่อยเบิดเลยพวกเจ้าเอ้ยเก่งบมเก่งบม อย่าลืมนะพวกเจ้าฝากกดกดติดต,ตามคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็กดไลค์ให้ได้เด้อเป็นกําลังใจให้ข่อยแล้วก็ขอบใจทุกคนที่ยังบ่ลืมเขาลงคลิปได้พวกเจ้าก็ยังติดตามอยู่เนาะขอโทษเด้อที่ข่อยกบขึ้นไปหาพวกเจ้าซ่าเนาะช่วงนี้ขอเกลียดย่อมากบอกขอยกลับเข้าไปหาพวกเจ้าซ่าเลยแต่ข่อยก็ให้สัญญาว่าข่อยสิกลับไปแน่นอนเนาะ thank you everyone for watching my video okay thank you so much everyone still following me every you know video i posted you guys still following me and i promise you that i will still go back to you guys who always come in please come in like and share and stay safety, everyone okay please stay safety. stay away most important is uh in your life is you know to be to be safe to be healthy and first of all stay away from that covid covid that's coming new covid you know it's getting worse everywhere right now so เอวันสเตซฟติดทุกคนอยู่ดีมีแหงยู่เย็นเป็นซุกกอดไัยจากพญาโลค้าทั้งป่วงเนาะพญาหมอ้อหมอ้ใอะไรไปแล้วหาได้คลิปบา,บายบายเด้พวกเจ้าให้อยู่ดีมีแหงยู่เย็นเป็นซุกบายบายบาย